ข้างล่างลิงก์ไปดูนะครับ
เดินไป เดินไป ไม่มีน้ำอยู่เอาเวน You and the road are third know the weight of your own life you don't know this word When the road third ก็มันเหมือนคำเดิมนี่หว่า
เวท
นี่รู้ไงว่า
ทำไมมันมีหยดน้ำอยู่วะ There are blue
มันเปียก
เอาจะ
เออไม่ใช่น้ำนี่หว่า
เอาใจกันเอาใจกันมาเติมน้ำ
Petal There are blue petal มีเลือดอยู่ The lady in blue เฮ้ย
อ่ะอ้าว
ปกติตรงนี้ต้องมีภาพผู้หญิงในชุดสีฟ้าอยู่นี่หว่า แล้วตรงนี้มีเกรดสีฟ้าอยู่
สงสัยอินเลส
เวละ ในห้อง
เข้าไปว่าต้องเจอแน่เลยไม่รอดแน่ไม่รอดแน่นั่นไง ชัดแจ๋ว High Definition
เราต้องสนีเข้าไปนะครับ เฮ้ย
สนิกได้ด้วย ดีนะมันโง่
ฮือเชี่ย นี่ ปึ๊บ ออปเทนบูโรดเอ้ย ตึ๊ดตัดศัตรูเอิบ กูเจ็บเว้ยไอ้ห่า
เลยผักกุหลาบ
เฮ้ยเชี่ย
มีนี่มีอยู่แล้วไม่ทำไมล่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายแล้วจะตายแล้ว no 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 one no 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 เออตาย
ทำไมไม่ออกไปข้างนอกวะ
เยอะ เจ้าตายแล้ว
No one you fucking bastard
วัตฟ้า
มานี่ ขึ้นไป ตามมา ไอ้ควายเอ้ย No no deny it no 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 ออกมาโอ้กาก เปิดประตูไม่ได้หรอก มั้ง
เซฟเซฟเซฟ
ถ้าเปิดประตูได้นะพี่จะฮาให้ซะ
Save Eternal Blessing แปลว่าอะไรก็ไม่รู้ แต่เข้าใจในแบบของกูเอง
ซากศพอีกแล้ว
มันไม่ใช่ซากศพ What this โอ้ความเจ็บปวดมันหายไปแล้วอ่ะ
คืออีหยัง
What is it this time I have not got nothing อะไรวะ อะไรของมันวะ Someone from the gallery Oh thank God that there's someone here อ๋อ มันก็ติดอยู่กับพวกเหมือนกับเราสินะ
อื ม
So you don't have any idea how things is
อ่า ถ้าเล่นเทค48เรียวเกิร์ลเฟรนกับ3D คัสตอมเกิร์ลพร้อมกันจะเป็นไงวะ
ไม่รู้ Now first thing first shall we find a way out ต้องหาทางออกนะครับ
<laughs>
I still
มึงคงจะอยู่อย่างนี้ตลอดเวลามั้งไม่หาทางออกไม่หาทางเข้าไงเนี่ย
มันชื่อ Garry นะ
ฮะแกลลี่
Garry
เฮ้ยลุง Garry แกลลี่มอส
ไม่ใช่แล้ว
อืม Scary Movie
ไปกันเถอะ Ib
อันนั้นสแกรี่ไม่ใช่แกอ้าว้
โอ <laughs> โดนถุยน้ำลายใส่
เออ
I was just a bit starter ไปเราไปกันเถอะทำเท่ทำเท่ไง ตกใจตายห่าเมื่อกี้ทำเป็นเท่
เอ้ย
คุณไว้ใจนี่อ่ะ
เฮ้ย
ขยับไปดิ A headless statue This is just in our step back a bit would you will ถีบมัน อ๋อ คุณนึกจะถีบมันออก ได้เอาละไปกันเถอะ เราไปได้ละ เชี่ยเหรอวะ Grieving Bride ใครก็ได้ช่วยเปิดเด็กให้หน่อยดิ Grieving แปลว่าอะไรวะ
จริงๆ
Grieving Groom Grieving Bride Solo Bride is right hand Solo full Solo full Bride left hand Bride แปลว่าอะไรวะ
เจ้าสาว
เจ้าสาว
โยเย
Sorrowful Sorrow Sorrow น่าจะแปลว่า ความเศร้าหรือเปล่าวะ
ใช่
ความเศร้าของเจ้าสาว มือซ้ายเอ้ย มือขวา มือซ้าย มันจะเกี่ยว มันจะมีแล้ววะ Save Painting ของกาแฟและเค้ก No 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 What the fuck
เหยียบแม่งเลย
อ๋อ เอาพี่นนท์เอ้ยพี่อามิพี่อามิ จิ มิ
Does this lone eye have a congestion อะไรวะ
เอากูโดนปากกานะ
ทำไมห้องมันเยอะจังวะเนี่ย A painting of girl painting love eye มีรูอะไรอยู่ในลูกตาของงู เข้าห้องนี้ก่อนแล้วกัน จะอะไรนักหนาวเนี่ย คือจะเล่น puzzle ใช่ไหม กูโดนเล่นแล้วไง ไม่ได้ละ ออกเข้าใหม่
สวัสดีครับเออเออสันคารี
เราควรจะ ใครมาบังคับเมาส์ใครมาบังคับเมาส์ตัวเองเนี่ย
อ๋อเฮด
โอ้ย เรา ควรไป หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ อาจจะต้องเป็นทางนี้ แล้วก็ นี่แหละ เยี่ยม
อะไรจ๊ะ
Eye drop น้ำยาล้างตาละมั้ง อ๋อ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  I get it get it get it แล้ว ปิ้ง ตาใสสะอาด แล้วช่วยอะไรกูวะ The wall is slightly Wow There's something on red card ball น่าจะไปให้งูละมั้ง อยู่ด้านหลังของต้นไม้ใหญ่ Give me the flower.
อ๋อพี่นนท์ออกคอไปเลยเหรอ
อ้าวเวละไอ้บ้านี่อะไรวะเนี่ย อยากได้ดอกไม้ไม่ให้เว้ย เลือดกู มันอะไรวะในนี้เนี่ย ไลลาบีเลน เขาวงกต นี่คืออะไรวะ เธอชอบ อะไรที่มันมึนๆไหม กูไม่ชอบ มันอะไรวะเนี่ย Go straight south from the red tent อามีอยู่วะ ไม่อยู่นะครับ Go ไปข้างล่างเรื่อยๆของสีแดง There is a trick to solve maze. Hug the right hand side and you will reach. ทางขวามือ you will reach to the end eventually. Not a bad trick but that doesn't help you. เวแล้วไง มานี่ มานี่ นี่ มันบอกให้ไปทางขวา น่าจะทางนี้ละมั้ง อ๋อ ก็ถูกนี่ว่า อันนี้ มันจะมีอะไร เปลี่ยนไปข้างนอกวะ มีประตู วัด เดี๋ยวไว้ค่อยเข้า part